มาพี่น้อง ตำบักหุ่งค่ะ ตำมั่วตำซั่วตำใจสารพัด มากินนำกัน หลังจากกินอาหารฝรั่งมาหลายมื้อ ยายนิกสิตาย หิว หิวปลาแดก อืม แซ่บคักแซ่บคัก
Kitty. Sure. Oh goodness.